สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ไลฟ์กับ Coach Mayté นะคะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วพิมพ์ทักทาย Coach Mayté มาได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ สำหรับใครที่อยากเห็นปาฏิหาริย์เล็กๆในชีวิตที่เกิดขึ้นจริงๆนะคะ เพราะว่าวันนี้ค่ะโค้ชนะคะจะมาแชร์เรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งให้คุณได้ฟังกันค่ะเป็นผู้หญิงที่เขาเนี่ยได้ลองใช้กฎแรงดึงดูดแบบจริงจังเลย และก็ใช้แบบต่อเนื่องติดต่อกันเป็นระยะเวลา 30 วันเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะได้ล่วงรู้ว่าและสิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอคนนี้นั้น อาจจะทำให้ตัวคุณนั้นอยากเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยก็ได้ค่ะ โอเคนะคะ และเธอคนนั้นคือใคร และทำไมเธอถึงต้องลองที่จะใช้กฎแรงดึงดูดด้วย ตื่นเต้นไหมคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะ เธอคนนี้นะคะ เป็นผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งเลยที่ทำธุรกิจเล็กๆ เป็นธุรกิจออนไลน์ค่ะ แล้วก็มีครอบครัว มีหน้าที่ที่เธอนั้นจะต้องจัดการชีวิตมากมายสารพัดอย่างเลยค่ะ แต่ลึกๆแล้วนะคะ ตัวเธอนั้นบอกว่าเธอนั้นรู้สึกเหนื่อยมาก เหมือนกับว่าทุกอย่างนั้นติดขัด และเงินก็ไม่พอใช้ และลูกค้าก็ไม่เข้ามาเลย และความรักของเธอนั้นก็เริ่มห่างเหินค่ะทุกคน จนวันหนึ่งนะคะ ตัวเธอนั้นเจอคลิปของเมเต้นี่แหละค่ะ เป็นคลิปเกี่ยวกับพลังจิต เธอเองก็เลยเปิดใจแล้วก็มาลงเรียนคอร์สกับเมเต้นะคะ เธอคนนั้นก็คือลูกศิษย์ของเมเต้นั่นเองค่ะทุกคน โอเคนะคะ จนกระทั่งเธอนั้นนะคะ มาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของพลังจิตที่เมเต้สอนไป และเกี่ยวกับพลังจักรวาลด้วยค่ะ และก็เกี่ยวกับกฎของแรงดึงดูด ใครนะคะที่มีความสนใจเกี่ยวกับพลังจิต พลังจักรวาล และก็กฎแรงดึงดูด คุณโชคดีมากๆแล้วค่ะ ที่ได้มาเจอไลฟ์เพจ Coach Mayté นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคุณจะได้ตื่นรู้อีกเรื่องเยอะแยะมากมายเลยจากเพจนี้ค่ะ และคุณรู้ไหมว่าลูกศิษย์ท่านนี้ค่ะ เธอนะคะเล่าแล้วก็บอกกับเมเต้ว่ามันไม่ใช่ครั้งแรกเลยค่ะ ที่ตัวเธอนั้นได้ยิน แต่มันเป็นครั้งแรกที่ตัวเธอนั้นยอมที่จะเปิดใจแล้วก็ลองแบบเต็มใจค่ะทุกคน นี่คือสิ่งที่ลูกศิษย์ท่านนี้นะคะ เธอบอกเลยว่าเธอเริ่มที่จะเปิดใจ แล้วก็เริ่มอนุญาตตัวเองให้ได้ลองที่จะฝึกฝนตัวเองในการใช้กฎแรงดึงดูด 30 วันแบบต่อเนื่องเลยค่ะทุกคน และไม่ใช่แค่การตัดสิน และก็ไม่หาข้ออ้างใดๆเลย แค่ลงมือทำอย่างเดียวค่ะ และลูกศิษย์ท่านนี้นะคะ เธอนะคะเริ่มตั้ง challenge ให้กับตัวเองเลยว่า เธอนั้นจะลองใช้กฎแรงดึงดูดแบบ 30 วันเต็มๆค่ะทุกคน และเดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเธอ โอเคนะคะ และตั้งแต่ Day 1 ถึง Day 7 เลยค่ะ วันแรกจนถึงวันที่ 7 เนี่ย ของการปลดปล่อยพลังลบ สัปดาห์แรกค่ะ ลูกศิษย์ท่านนี้นะคะ เธอเริ่มจากการเขียนสิ่งที่ตัวเธอนั้นรู้สึกว่าเป็นพลังลบที่อยู่ในตัวของเธอค่ะอันนี้เมเต้ให้เธอทำแบบนี้นะคะ คุณเองก็สามารถทำแบบลูกศิษย์ท่านนี้ได้เช่นเดียวกันเลยนะคะ ก็คือเรานะคะจะเริ่มต้นจากการเขียนสิ่งที่เรารู้สึกว่าเป็นพลังลบที่อยู่ในตัวของเรา หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นความเชื่อจำกัดแบบเดิมๆค่ะ เช่น ฉันไม่เก่งพอ คนไม่สนใจฉัน เงินหายากอะไรแบบนี้นะคะ ให้คุณนะคะเริ่มที่จะเขียนมันออกมาเลยค่ะ และทุกๆเช้านะคะ หลังจากที่ตื่นนอนค่ะ ลูกศิษย์ท่านนี้ค่ะ เธอจะเขียนสิ่งที่ตัวเธอนั้นรู้สึกอยากจะขอบคุณ และสิ่งที่เธอนั้นอยากจะให้มันเกิดในวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะ ตั้งแต่เช้าตื่นขึ้นมา เราอยากให้อะไรเกิดขึ้นกับเราบ้างในวันนี้ตลอดทั้งวัน คุณสามารถเขียนมันออกมาได้เลยนะคะ เขียนด้วยความรู้สึกขอบคุณ และก็เขียนในสิ่งที่เรานั้นอยากให้มันเกิด และเธอคนนี้ก็ทำแบบนี้ค่ะ เธอเขียนขอบคุณ แล้วก็เขียนสิ่งที่เธออยากให้เกิด เธอเริ่มฝึกที่จะเงียบ แล้วก็กลับมานิ่ง กลับมาสงบ นั่นก็คือการนั่งสมาธินั่นเองค่ะ เมเต้ให้ลูกศิษย์ท่านนี้นะคะ กลับมานิ่ง เงียบ แล้วก็อยู่กับตัวเองด้วยการอยู่กับสมาธิค่ะ และเธอก็เริ่มฝึกฝน และก็เริ่มที่จะรู้สึกถึงพลังภายในของตัวเธอเอง วันละ 15 นาทีค่ะทุกคน นี่นะคะคือสิ่งที่เมเต้มอบให้กับลูกศิษย์ท่านนี้เธอไปทำและคุณก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ และผลลัพธ์ใน 7 วันแรกคุณรู้ไหมว่าลูกศิษย์ท่านนี้ค่ะ เธอบอกเลยว่าหลังจากที่เธอนั้นทำไป 7 วัน เธอบอกว่าเธอเริ่มนอนหลับสบายขึ้น และเธอก็รู้สึกเลยว่าใจของเธอนั้นมันเบาขึ้นค่ะ และเธอก็ไม่คิดลบกับลูกค้าของเธอ และเธอก็เริ่มเห็นว่ามีลูกค้าเก่าๆเนี่ยกลับมาทักเธอ กลับมาซื้อของเธอ แบบที่ว่าลูกค้าคนนี้หายไปนานเลยค่ะ อยู่ๆลูกค้าคนนี้ก็กลับมาทักแล้วก็กลับมาซื้อของของเธอค่ะทุกคน และนี่ค่ะ เธอก็เริ่มที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ ทีนี้ผ่านไปค่ะ วันที่ 8 ถึงวันที่ 10ไม่ใช่ วันที่ 8 ถึงวันที่ 20 ค่ะ สัปดาห์ถัดมา ก็คือสัปดาห์ที่ 2 เริ่มจากวันที่ 8 ถึงวันที่ 20 ที่เธอเริ่มฝึกฝนเรื่องพลังจิต พลังจักรวาล และก็ใช้กฎแรงดึงดูดแบบต่อเนื่องค่ะ หลังจากนั้นค่ะ วันที่ 8 ช่วงที่ 8 ถึงวันที่ 20 เนี่ย การจูนพลังงานใหม่กับจักรวาลเนี่ย มันเริ่มเกิดขึ้นและเธอเนี่ยเริ่มจินตนาการถึงชีวิตที่ตัวเธอนั้นต้องการ อย่างเช่น สิ่งที่เมเต้ให้ลูกศิษย์ท่านนี้ทำก็คือ เห็นตัวเองนะคะ ยิ้มรับตอนที่มียอดเงินโอนเข้ามาในบัญชีค่ะ ตอนที่ลูกค้าของเธอนั้นโอนเงินเข้ามาในบัญชีร้านค้าของเธอ ให้เธอนะคะรู้สึกอิ่มเอมใจแล้วก็ปลื้มปิติใจ แล้วก็รู้สึกขอบคุณลึกๆอยู่ในใจ ว่ามียอดเงินนี้ไหลเข้ามาในบัญชีของเธอค่ะ และก็ให้เธอเห็นตัวเองกอดลูกด้วยลูกของเขาด้วยความสุข ให้เห็นตัวภาพที่ตัวฉันเนี่ยกำลังกอดลูกสาว แล้วก็กอดลูกชายของฉันด้วยความสุขค่ะ เมเต้ให้เธอทำแบบนี้ และหลังจากนั้นเมเต้ก็ บอกให้เธอนั้นเห็นตัวเองกับแฟนของเธอนั้นพูดคุยพูดจากันด้วยดีๆค่ะ จากที่เมื่อก่อนทะเลาะกันบ่อยมาก เมเต้ก็ให้เธอนั้นเริ่ม visualization หรือจินตนาการเห็นภาพที่ตัวเธอนั้นกับแฟนของเธอนั้น พูดคุยกันด้วยความรู้สึกดีๆ ไม่ทะเลาะกันแล้ว หลังจากนี้เราจะคุยกันบนความพื้นฐานของความเข้าใจแล้วก็เข้าใจกัน เป็นความรักให้แก่กัน แล้วก็ไม่ทะเลาะกันเรื่องเดิมๆอีกต่อไป ต่อจากนี้ฉันกับเธอจะมีแต่เรื่องดีๆ และเราก็จะสื่อสารแบ่งปันพูดคุยกันเปิดอกคุยกันด้วยบนพื้นฐานของความรัก รักที่มันไร้เงื่อนไขค่ะทุกคน และลูกศิษย์ท่านนี้เธอก็ทำตามที่เมเต้บอก เธอทำแบบต่อเนื่องติดต่อกันทุกวันเลยค่ะ 30 วัน ทำแบบนี้วันละ 10-15 นาทีอย่างตั้งใจค่ะ และเธอก็ทำแบบนี้ทุกครั้งที่เธอรู้สึกกลัวหรือรู้สึกท้อค่ะทุกคน เธอจะกลับมานั่ง นิ่ง เงียบแล้วก็มีสติอยู่กับสมาธิแล้วก็พูดกับตัวเองว่าจักรวาลอยู่กับฉัน จักรวาลอยู่กับฉัน ฉันเลือกคลื่นพลังงานที่ฉันต้องการได้ จักรวาลอยู่กับฉัน ฉันเลือกคลื่นพลังงานที่ฉันต้องการได้ ประโยค keyword นี้เลยนะคะทุกคน คุณสามารถจดแล้วก็เอาไปใช้ได้นะคะ จักรวาลอยู่กับฉัน ฉันเลือกพลังงานที่ฉันต้องการได้ ฉันเลือกคลื่นพลังงานที่ฉันต้องการได้ และฉันก็รู้ว่าจักรวาลอยู่กับฉัน โอเคนะคะ และผลลัพธ์ในช่วงนี้ของเธอตั้งแต่วันที่ 8 จนถึงวันที่ 20 ค่ะทุกคน ทุกคนรู้ไหมว่าเธอบอกเลยว่าเธอเริ่มมีลูกค้าใหม่จากการแนะนำจากปากต่อปากค่ะ ลูกค้าเดิมลูกค้าเก่าคนนั้นแหละค่ะ ก็ไปชวนให้เพื่อนๆเนี่ยมาซื้อของร้านของเธอเพิ่มขึ้น และก็มีแบรนด์หนึ่งนะคะ ทักมาให้เธอนั้นได้รีวิวของฟรี โดยที่เธอนั้นไม่ได้ inbox ไปเลยค่ะ และนี่ค่ะคือความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น และความสัมพันธ์ของเธอกับแฟนเธอนั้นก็เริ่มดีขึ้นด้วยค่ะ เหมือนว่าเขาคนนั้นหรือสามีของเธอนั้นอ่อนโยนกับเธอมากขึ้น โดยที่ไม่รู้ตัวค่ะ อยู่ๆก็อ่อนโยนขึ้นมา มันเป็นแบบนี้เลย และหลังจากนั้นค่ะ เดย์ที่ 21 ถึง เดย์ที่ 30 หลังจากนั้นค่ะทุกคน อะไรเกิดขึ้นบ้าง ก็คือปาฏิหาริย์นั้นมันเริ่มชัดเจนขึ้นแล้วค่ะ ในช่วง 10 วันสุดท้าย เธอบอกว่าตัวเธอนั้นไม่คาดหวังอีกต่อไป และเธอก็อยู่กับพลังที่เธอรู้ว่าฉันนั้นได้รับเรียบร้อยแล้ว แม้ว่าตาเนื้อตานอกของเธอนั้นจะยังไม่เห็น คุณเห็นไหมคะ ว่าตัวเธอเริ่มปลดล็อกตัวเอง โดยการไม่คาดหวังอีกต่อไป และเธอก็อยู่กับพลังที่เธอก็รู้ว่าเธอได้รับแล้ว และเธอก็รู้ว่าตานอกของเธอจะยังไม่เห็นสิ่งนั้นเกิดขึ้นก็ตาม สิ่งนี้มันยังไม่เกิดขึ้นในโลก3มิติก็ตาม แต่เธอเริ่มเชื่อมั่นว่าตอนนี้จักรวาลกำลังจัดสรรสิ่งนั้นให้กับเธออยู่ค่ะ โอเคนะคะ และเธอก็ทำสมาธิสื่อสารกับ Higher Self ในทุกๆเช้าค่ะทุกคน นี่คือสิ่งที่ลูกศิษย์ทำต่อเนื่อง และเธอก็ตั้งจิตขอบคุณอนาคตที่มันยังมาไม่ถึง อะไรก็แล้วแต่ที่มันยังมาไม่ถึง แต่เธอกล่าวขอบคุณ และเธอก็เห็นภาพชัดว่าเดี๋ยวมันจะมาแน่ๆ โอเคนะคะ และสิ่งที่เธอทำอีกที่เมเต้มอบให้ลูกศิษย์ท่านนี้ทำอีกก็คือ ให้เธอเขียนเป้าหมายเหมือนกับว่ามันเกิดขึ้นแล้วจริงๆ อย่างเช่น ขอบคุณที่มีลูกค้าโอนเงินมาในวันนี้ ขอบคุณที่ตัวฉันได้ยินข่าวดีเรื่องใหม่ๆที่เกิดขึ้นกับฉัน ขอบคุณความรักที่อบอุ่นจากสามีและครอบครัวของฉันค่ะ โอเคนะคะทุกคน แล้วคุณเชื่อไหมว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันสุดท้ายของการทดลอง 30 วันแบบต่อเนื่องของเธอท่านนี้นั่นก็คือ ตัวเธอได้รับยอดโอนจากเป้าที่ลูกค้าใหม่ 3 รายอยู่ๆก็โผล่ขึ้นมาค่ะ เกินความคาดหมาย อยู่ๆก็มีลูกค้าใหม่ 3 รายค่ะทุกคน เปิดขึ้นมาเกินเป้าที่เธอตั้งไว้ อยู่ๆก็มีลูกค้า 3 รายนี้โอนเงินมาให้กับเธอค่ะ และแฟนของเธอก็พาเธอไปเที่ยวด้วยการเซอร์ไพรส์ในสถานที่ที่เธอนั้นเคยวาดฝันเอาไว้ค่ะทุกคน ว้าว คุณเห็นไหมคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะ และตัวเธอก็ร้องไห้ด้วยค่ะ ตอนที่เธอนั้นกำลัง visualization กำลังนั่งสมาธิ เธอรู้สึกอิ่มเอมใจ ปลื้มปีติใจ และเธอก็รู้ว่าเธอได้รับมันเรียบร้อยแล้ว และสุดท้ายภาพนี้มันก็เกิดขึ้นจริง และปรากฏขึ้นจริงในโลก3มิติค่ะทุกคน โอเคนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกคน เพราะว่าเธอรู้สึกถึงพลังอ่อนโยนจากจักรวาลอย่างชัดเจนค่ะ และเธอก็เริ่มเข้าถึงพลังงานนั้นแหละ คลื่นความถี่ในตัวของเธอก็เริ่มถูกปรับแล้วค่ะ ในช่วงวันสุดท้าย นี่แหละค่ะ คือการเดินทางที่ถ้าเรานะคะตั้งใจเจตจำนงว่าเราจะเอามันจริงๆ เราจะถูกปรับคลื่นพลังงานด้วยร่างกายของเราด้วยจิตของเราค่ะทุกคน และคุณรู้ไหมว่าพลังงานเนี่ยมันเปลี่ยนทุกอย่างรอบตัวก็เปลี่ยนตามค่ะ และเรื่องนี้ก็ไม่ใช่ความฝันนะคะ เมเต้บอกเลยมันคือเรื่องจริงตัวอย่างจริงจากลูกศิษย์ของเมเต้ค่ะ และมันก็คือพลังที่เกิดขึ้นจริงที่สามารถเปลี่ยนจากภายใน และตัวคุณเองก็สามารถทำได้เช่นกัน และถ้าคุณพร้อมที่จะหยุดวิ่ง แล้วก็กลับมาที่จะสัมผัสกับสนามพลังงานของตัวเองใหม่อีกครั้ง ตัวคุณสามารถเริ่มได้ณตั้งแต่วินาทีนี้เลยค่ะ เพราะว่าจักรวาลนั้นเขาไม่ได้ตอบสนองคุณแค่คำพูดที่คุณพูดออกไป แต่จักรวาลนั้นเขาตอบสนองต่อความพยายามของคุณค่ะ โอเคนะคะ ต่อจักรวาลเนี่ยเขาตอบสนองต่อความพยายามของคุณ เมื่อคุณมีความพยายามที่จะตั้งใจและตั้งเจตจำนงอย่างแท้จริง คลื่นสมองหรือคลื่นพลังงานในตัวของคุณนั้น หรือคลื่นความถี่ที่อยู่ในสนามพลังงานของคุณนั้นแหละค่ะ มันจะถูกปรับค่ะ และคลื่นความถี่นี้มันก็จะเป็นคลื่นความถี่พลังงานที่คุณนั้นเป็นอยู่ตอนนี้เลย และคลื่นนี้ล่ะค่ะ มันจะส่งสัญญาณ วิ่งออกไปยังจักรวาล และจักรวาลนี้ก็จะรับสัญญาณนั้น และก็ตอบสนองกลับคืนมาเป็นคลื่นความถี่เดียวกันกับที่คุณนั้นส่งออกไปนั่นเองค่ะ โอเคนะคะ แล้วตัวคุณล่ะคะ คุณล่ะ คุณเองพร้อมที่จะเปิดใจตัวเอง อนุญาตตัวเองได้ลองแบบนี้ในระยะเวลา 30 วันแบบต่อเนื่อง เหมือนลูกศิษย์ท่านนี้ไหม มีใครบ้างที่รู้สึกว่าเฮ้ยใช่เลยค่ะ Coach Mayté หนูอยากจะเริ่มเปิดใจลองแล้วบ้างค่ะ หนูอยากจะเปิดใจลองแล้ว โค้ชนะคะ อยากจะชวนทุกคนนะคะ เข้าสู่โปรแกรมนี้เลยค่ะ โปรแกรมที่จะสามารถเปลี่ยนพลังงานทั้งระบบในชีวิตของคุณได้เลย นั่นก็คือโปรแกรม Soul Awakening อันนี้เลยค่ะ โปรแกรมปลุกพลังจิตวิญญาณเปลี่ยนชีวิตสู่ความมหัศจรรย์ค่ะ โปรแกรมนี้นะคะ มันจะมาช่วยคุณ และเป็นคอร์สที่เมเต้ทำเป็นคอร์สออนไลน์ เมเต้สอนต่อเนื่อง 21 วันนะคะ เป็นคอร์สออนไลน์ และเป็นคอร์สที่ออกแบบมาสำหรับคนที่อยากที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดในระดับพลังงานจริงๆค่ะ และก็อยากที่จะสื่อสารกับ Higher Self ของตัวเองอย่างมั่นใจ แล้วก็อยากจะใช้พลังงานนั้นนำธุรกิจ นำความรัก นำการเงิน และนำชีวิตทั้งหมดของคุณค่ะ คุณจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ Soul Alignment คุณจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับพลังของจินตนาการในระดับสนามควอนตัมหรือที่เรียกว่า Quantum Manifestation ค่ะ และคุณจะได้เชื่อมต่อกับจักระระดับจิตวิญญาณเลย และนอกจากนี้คุณยังได้สมาธิในการปลดล็อกความเชื่อจำกัดของคุณอีก และนอกจากนี้เมเต้ยังให้เทคนิค How to ในการป้องกันพลังงานลบให้กับคุณด้วยนะคะ และนอกจากนี้คุณยังได้เรียนรู้การสร้างสนามพลังงานใหม่ที่มันตรงกับชีวิตที่คุณต้องการ นี่ค่ะคือสิ่งที่คุณจะได้รับจากโปรแกรม Soul Awakening อันนี้ และพิเศษสุดเลยคือเมเต้มีเวิร์กช็อปให้คุณทำในทุกๆวัน มีการบ้านให้คุณได้ทบทวนตัวเองในทุกๆวัน และมีคลื่นเสียงสมาธิพลังงานสูงให้คุณได้ทำกับตัวเองในทุกๆวันตลอด 21 วันด้วยค่ะ และยังมีกลุ่มพลังงานบวกที่คอย support คุณอีก 21 วันนะคะ และเมเต้จะอยู่ตรวจการบ้านคุณตลอด 21 วันนี้ด้วยเช่นกันค่ะ และปกตินะคะ โปรแกรมนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 59,999 บาท วันนี้พิเศษสุดเลยค่ะ เมเต้มอบให้ราคา 22,222 บาทค่ะทุกคน ยินดีด้วยนะคะสำหรับ 10 ท่านแรกเท่านั้นนะคะ ใครที่ทักเข้ามาภายใน 10 ท่านแรกรับไปเลยค่ะ ราคา 22,222 บาท และใครที่ทักเข้ามาช้า เป็นคนที่ 11 เมเต้ขออนุญาตปรับราคาขึ้นเป็น 25,555 บาททันทีนะคะ เป็นกติกานะคะ โอเคนะคะ โอเคค่ะ และปิดท้ายวันนี้นะคะ Coach Mayté นะคะ อยากจะให้ทุกคนนะคะ ได้ลองที่จะตั้งคำถามนี้กับตัวเองเบาๆค่ะว่า ถ้าฉันใช้พลังในตัวเองได้เต็มที่ ชีวิตจะพาฉันไปไกลได้แค่ไหนนะ ถ้าฉันใช้พลังในตัวเองได้อย่างเต็มที่ ชีวิตนี้จะพาฉันไปได้ไกลแค่ไหนนะ คุณได้ยินคำตอบไหม โอเคค่ะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่อยู่ในสนามพลังบวกด้วยกันในวันนี้นะคะ โอเคค่ะ Mayté ขอบคุณทุกท่านเลยค่ะ แล้วเจอกันในคอร์ส Soul Awakening อันนี้นะคะทุกคน ยินดีด้วยนะคะสำหรับใครที่อยู่ในคอร์สนี้แล้ว แล้วก็ปลดล็อกกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้เท่านี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะทุกคน ไปแล้วค่ะ โค้ชขอตัวไปแล้วนะ บ๊ายบาย รักนะคะ จุ๊บจุ๊บ